วางระบบน้ำปลูกผักสาบแปลงที่2นะครับสำหรับแปลงนี้ก็อยู่อำเภอหนองกี่นะครับ อยู่บ้านโคกรักนะครับเนี่ยติดทุ่งจะหันก็ติดถนนใหญ่เลย แปลงนี้ก็6ไร่นะครับ แต่ว่าแพลนจะวางไว้ปลูกสัก3ไร่ก่อน แต่ว่าวันนี้ ต้นพันธุ์มันมีไร่ครึ่งนะครับ ก็จะปลูกไร่ครึ่งก่อน ก็ท่อเมนนะครับนู้นสระเรา ก็จะใช้เป็นท่อ2นิ้วนะครับ ให้อัตราการน้ำไหลของน้ำเยอะนะครับ แล้วก็ มาท่อย่อยเราก็จะใช้เป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็มีประตูน้ำเนาะก็ ตัว ระดับเนี่ยก็จะปั่นก่อนให้ดินมันเรียบเพราะว่า เวลาหญ้าขึ้นก็เอารถ เข็นตัดได้เลยนะครับ ตั้มจะวางท่อเมนเป็นคู่ไม่ได้วางทุกแถวนะครับ ก็จะวาง แบบนี้นะครับ คือเราออกซ้ายขวาใช้ ตรงนี้เป็นนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ข้อต่อเป็นข้อต่อใช้แบบเกษตรนะครับ4ทาง ข้อต่อตัวนี้จะถูกหน่อยนะครับ ประมาณ20 บาทนะครับ ตัวสปริงเกอร์ตัวนี้ตอน ลูกใหม่เนี่ย จะใช้เป็นมินิ หัวสเปรย์แบบนี้นะครับ ปั๊ม2แรงเนี่ย200หัว3ไร่เอาอยู่นะครับ เพราะว่าเรา ดัดแปลงมาจากแปลงทุเรียนนะครับ ไม่มีวาล์วนะครับ เพราะว่าลดค่าใช้จ่ายเพราะวาล์วตัวหนึ่งก็30 กว่าบาทนะครับ ก็ลดค่าใช้จ่ายหลายพัน เพราะว่าเราจะไป control น้ำที่ตัว ไอ้วาล์วย่อยอีกครั้งหนึ่งก็มี4แถวนะครับ ก็เพื่อพี่ๆน้องๆเอาไปปรับใช้กันนะครับ เพราะว่าเราทำมาแปลงหนึ่งแล้ว ก็คาดว่าวางระบบน้ำประมาณนี้ ง่ายนะครับ ง่ายกับการจัดการการตัดหญ้า ก็ง่ายอันที่เห็นเป็นเสาๆเนี่ยคือ เราจะผูกกับ หัวสปริงเกอร์ให้มันโผล่ขึ้นนะครับ แล้วก็ ห่างไปฟุตหนึ่งเนี่ยเราจะปลูก ผักสาบแล้วก็ เสาเดือตามมาครับ ก็มีเวลาอยู่ประมาณ2เดือนนะครับ ก็ตามงบนะครับทำไปเรื่อยๆปลูกต้นไปก่อนได้ แปลงนี้เป็นลูกรังนะครับ จากที่ดูหลายแปลงดินลูกรังก็โตไวเหมือนทุเรียนเลยนะครับ ระบบน้ำก็ประมาณนี้นะครับ มาแบ่งปันกัน ก็ใครมีคำถาม นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวตามคำมาตอบให้นะครับ